อยากรู้ว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมีความสว่างเท่าไหร่ค่ะ และความสว่างเนี่ยคงที่เหมือนโคมไฟ LED ที่เราใช้ตามบ้านหรือเปล่า
โอเคคำถามแรก
ค่ะ
มีความสว่างเท่าไหร่
ใช่
โคมไฟโซลาร์เซลล์มันก็คือ LED ใช่ไหม
ค่ะ
ไอหลอดไฟตามบ้านก็คือ LED LED 2โคมเนี่ยถือว่าเป็น LED เหมือนกันเลย ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยโคมไฟตามบ้านเนี่ย1วัตต์ให้ค่าความสว่างประมาณ 80-100 ลูเมนที่เราเรียกว่า 80 ลูเมน per วัตต์
ค่ะ
100 ลูเมน per วัตต์เพราะฉะนั้นในที่เราคุยกันตรงนี้ผมจะใช้ตัวเลข
ค่ะ
100 ลูเมน per วัตต์เป็นฐานการคุยแล้วกันนะ
อืม
จะได้คิดคำนวณง่ายๆนะครับ
ค่ะ โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าโคมไฟโซลาร์เซลล์ ที่บอกว่า 400 วัตต์ ก็เอา100ไปคูณเลย แสดงว่าถ้าชุดนั้น 400 วัตต์จริงต้องให้ความสว่าง 40,000 ลูเมน
อืม
ถ้าชุดนั้นบอกว่า 100 วัตต์ก็ต้องให้ความสว่าง 10,000 ลูเมน
อืม
อ่ะนี่คือความสว่างของมัน แต่ในเมื่อความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ถึงถ้าเราคำนวณชุดเนี้ย
ค่ะ
เมื่อกี้เราคำนวณออกมาได้ 64 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
64 ถ้าเปิด 64 เลย จ่ายพลังงานมา 64 วัตต์เลย แล้ว 1 ชั่วโมงแบตจะหมดเนี่ย ต้องได้ความสว่าง 6,400 ลูเมน